วางพวกตัวอ้อม จะไปไหน จะไปไหน ในป่าหรือเปล่า double kill กันเลยทีเดียวฮะ ปืนไฟแบบโคตรโกง ตาย กระเด้ง สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมนะครับ Pokpong Island ในคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Rising Storm 2 Vietnam กับ Flamethrower M9A1-7 มันอยู่ในสายของ Combat Engine สำหรับ M9A1-7 ได้รับการพัฒนามาจากเครื่องพ่นไฟ M2 ที่รับการปรับปรุงก็คือน้ำหนักเบาขึ้นทำให้ทหารเคลื่อนที่ได้ดีขึ้น และดูค่า status ของปืนซะก่อน Power ได้แบบเต็มเปี่ยมเลยครับ เป็นอาวุธที่ขี้โกงมาก คือโดนหน่อยนึงก็คือลามไปทั้งตัวเลย แล้วก็วูบไป ส่วนใหญ่จะนำมาสนับสนุนทหารราบ โจมตีใส่บังเกอร์และสนามจำเพาะศัตรูมันหลบอยู่ใช่ไหมเอาปืนไฟพ่นเข้าไปเลย รับรองว่ารู้เรื่อง หลังจากจบสงครามเวียดนาม อาวุธชนิดนี้รวมถึงระเบิดเนปาล์มได้ถูกแบนข้อกฎหมายของเนโตด้านมนุษยธรรม เพราะว่ามันมีอานุภาพร้ายแรงทำให้ประชาชนที่อยู่รอบข้างเนี่ยโดนลุกหลง ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ทีมของเราพวกตัวเองก็โดนไปด้วยเหมือนกัน หรือถ้าใครพบเจอคนที่ถือปืนไฟเนี่ยต้องรีบจัดการมันก่อน จัดการแล้วไงต่อครับ แล้วมันก็ระเบิดเป็นไงเป็นไฟเนี่ยไอ้คนที่อยู่ใกล้ๆปืนไฟมันก็โดนไปด้วย แต่ก็ยังใช้ให้กับทางการทหารห้ามใช้กับพลเรือน จะสังเกตได้เลยภายหลังสงครามเวียดนามเนี่ยจะไม่มีใครถือปืนไฟหรือแบกนาปาล์มไปแล้ว ทั้งในสงครามอิรัก สงครามอัฟกานิสถานไม่มีทหารอเมริกันถือปืนไฟไปแล้วครับ ไปดูหนัง The Mask ได้เลย หมอกมฤตยูกินคนน่ะที่พระเอกกับลูกๆอ่ะไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วมีหมอกขาวๆเต็มไปหมด ออกไปปั๊บโดนเอเลี่ยนกิน ภายหลังเนี่ยมีกองกำลังมาช่วยนะครับ รวมถึงผู้รอดชีวิตก็จะมีทหารพ่นปืนไฟโชว์นะครับ เห็นได้ว่ายังนำมาใช้อยู่ ใช้เฉพาะกับทางการทหารเท่านั้น มันเป็นอาวุธโจมตีในระยะสั้นนะครับ โจมตีไกลมากไม่ได้ นี่ครับ เราต้องกดค้าง แต่ถ้าโดนนี่คือวูบเลยครับ โดนนิดหน่อยคือตาย เนี่ยพ่นใส่อย่างเงี้ยศัตรูมันหลบอยู่ใช่ไหมเอาพ่นเข้าไป แต่ก็ต้องระวังพวกตัวเองด้วยครับ และตัวเรา มันเป็นดาบสองคม reload ปืนไม่ได้ เราต้องไปหาเก็บกล่องกระสุน แล้วกระสุนปืนก็หมดไวมาก ถ้าเกิดคุณพ่นค้างนะ เนี่ยหมดแล้ว หมดไปแล้ว ถ้าเราเจอ map ที่เป็นอาคารตึกต่างๆ หรือในบ้านเนี่ย บอกเลยว่าปืนไฟตอบโจทย์มากๆ โคตร OP แต่ถ้าเป็นกลางแจ้งกลางทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าไม่ work ไม่เหมาะกับงานของมัน งานของมันคือใกล้ๆครับพ่นเข้าไปเลยครับ แต่ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าสาย Combat Engine เนี่ยมันมีน้อยมากเลย มันมีแค่2ตำแหน่ง กว่าผมจะเข้าได้เนี่ยมันแบบคือแบบไม่มีใครเปลี่ยนตำแหน่งเลยนะฮะ มันหายากไม่ใช่อะไร เพราะว่าเซิร์ฟมันมีน้อยไง ทุกคนมันก็จะแย่งกัน เล่นสายนี้ ไม่สามารถเอาปืนฟาดได้ครับ แต่เล็งได้ นี่เห็นไหม เราได้สาย combat มาสักที สายพวกนี้มันมีจำนวนจำกัดแถมน้อยมาก มีแค่2ตำแหน่งเอง ไปฮะ ใช้ปืนไฟ เราเสียบาโวกับอัลฟาไปแล้ว เตรียมตัวกันชาลีให้ดีครับ ไปเลย เฮ้ย คุณดูซะก่อน อะไรอะไรพี่ อะไรพี่ ยิงผมทำไม ไอ้พวกกบฏ ยิงผมเฉยพันแผลก่อน เดี๋ยวดูโซมอาจจะกลับมาแก้แค้นผมก็ได้ฮะไอ้พวกคนกินเกรียนแบบนี้ เราต้องไปทำการตั้งรับ
Recon is in the air.
หลบในป่าดีกว่า
Help! Help! Return to the combat area.
วางพวกตัวอ้อม จะไปไหน จะไปไหน ในป่าหรือเปล่า double kill เลยทีเดียวฮะ ปืนไฟนี่แบบโคตรโกง ตาย กระเด้ง Regroup กับเพื่อน อันนี้ใครเนี่ย ชาลี ซุ่มไว้ก่อน ถ้ามันมีเครื่องบิน scout มาเราจบเลยนะ ฟังเสียงเขาไว้ครับ คือการฟังเสียงในเกมเนี้ย แทบมีประโยชน์อะไรเลยโดยเฉพาะเสียงฝีเท้า
Napalm inbound.
ฟังเสียงปืนดีๆ อะไรอะไร
Careful.
สวัสดีครับพี่ มันชี้ให้ระวัง โอ้ มันให้ระวังตรงนี้นี่เอง I'm sorry
Recon is in the air.
ฉันไม่เชื่อนายลูกนี้เอาปืนไฟเผาก็ดีอะ
Someone cover me!
<laughs> นายเห็นก็ยิงสิวะโอ้โหมาชี้ให้เราเฉย ไปไหม อย่ายอมแพ้ สถานการณ์ตอนนี้เหมาะกับปืนไฟมากๆ เผา หมอบก่อน โอ้ถูกยิง ของน้อยฮะ เผามั่วเลยแต่ถ้าโดนไปติดนึงนี่คือวูบเลยนะครับ เดี๋ยวมันต้องอยู่ตรงไหนสักที่เดี๋ยวเข้าไปในป่าก่อน เข้าไปแบบนี้ฮะเฮ้ยจะเสียงลูกเกี้ยง สักพักตาย <laughs> My friend จะไปทำอย่างนี้เพื่อน โอ้โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปใหม่ด้วยฮะตัวละครเปียกน้ำด้วยครับ สังเกตเดี๋ยวเสื้อมันจะมันๆ เวลาตัวละครมันลุยน้ำทำมาดีมาก เสียงอะไรวะ โอ้โดนเพื่อนตัวเองอีก I'm sorry ฉันไม่รู้ว่านาย อยู่ตรงนี้
We have lost Charlie.
มันเป็นดาบสองคมครับปืนไฟเนี่ย เราเสียชาลีไปแล้ว เวลาเราฆ่าเพื่อนเนี่ย มันก็จะบวก cooldown ในการเกิดอีก15วิ ผมอาจจะได้ไม่มาก เพราะสาย combat เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดแถมโอ้โห ความจุก็น้อย เฮ้ยอะไรวะ นี่ปืนไฟเรายิงไกลเว้ย เจ็บขา ผมอาจจะได้ไม่มาก เพราะว่าสาย combat เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะครับ แถมโคตรน้อยเลยกว่าจะได้
Delta is being attacked.
เล่น โอ้โหมันกลับมา
Echo is being attacked.
มีตัวตรงนั้นด้วยว่ะ ตายละ กระสุนหมด มันคานปะแล่มปะแล่มออกมา ปืนพก sniper ลูกหมดโอเคตาย
Echo is being attacked.
พวกมันยิงกดมาแล้วหมอบก่อน อันตรายเลยขนาดนี้
Damn it! We're not losing this ground!
อาร์ตี้ลง ไม่ดีแล้วแบบนี้ต้องเข้าบ้านก่อน อาร์ตี้ลง โอเคเราจะปลอดภัย
We have lost Echo.
เฮ้ยอะไร กัน เราเสียไอโคไปละ ง่ายได้เลยขนาดนี้ วิ่งมาจากข้างหลัง
Recon is in the air.
ออกไปไหนไม่ได้เลย โดนดัก
Return to the combat area. I'm wigging out, man.
เพื่อนแตกก็เหรอ ไม่นะ เฮ้ย
Return to the combat area.
มีตัวนึงกำลังวิ่งมา เอา โอ้โหมันอยู่ในบ้านนี่หว่า ตายแล้ว โอ้โห <laughs> เราจะหนีมันได้อย่างไร เราเหลือฐานที่มันสุดท้าย
Arty support inbound. Take cover.
เราถือว่าโกงมากเลยครับเราก็เป็นดาบสองคม เวลายิงทีต้องระวังนิดนึง เพื่อนเรารอบๆข้างเนี่ยเราจะโดนไปด้วย ไม่ใช่แค่เพื่อนนะฮะ ตัวละครก็เหมือนกัน โอ้ยเต็มเลย เต็มเลยใช่ไหม โอ้โหคุณดูซะก่อนนี่คือปืนใหญ่ฐานเรานะฮะ ไม่ยิงหน่อยเหรอ จะได้ช่วยได้เพราะมันกำลังเข้าตีแล้ว ฐานทัพอเมริกัน โอ้มันปาระเบิดมา เดี๋ยวต้องมีตัวเข้า อุ้ยเกือบยิงเพื่อนแล้ว เอาระเบิดอัดกันอย่างนี้เลย เฮ้ยคนนี้ใช้ปืนไฟมาเราเลย เจ๋งมาก อู้ระเบิด มาถ่ายนอกแมป นู้นขึ้นมาตรงนู้น เต็มเลย มันไม่เห็นเรานะเราเข้าข้างหลัง ปืนไฟเผา แบบเนี้ย
No time left. Hold the objectives a little longer. We've been defeated.